ต่อเลยนะคันนี้ท่านใดสนใจในลูกค้าขอไปที่ให้รอนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะลูกค้ามาดูกับ mitsubishi xpander ลูกค้า gt คันนี้ค่ะรถยี่สิบสองยี่สิบสองลูกค้าพาร์เนอร์ซีรถเกียร์ออโต้คันนี้พันเคมีให้ออโต้สปีคาพัทก็มีให้ด้วยนะคะคันนี้ราคาเปิดที่สี่แสนบาท
เชิญเลยค่ะ
เปิดได้เลยนะคะสี่แสนบาทสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสองพันราคาไปแล้วได้มากกว่าเฉลี่ยค่ะเอาอะไรสู้ต่อ
ค่ะ
bid ต่อได้เลยค่ะสี่แสนสี่พันอะไรราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อ bid ราคาได้เลยค่ะสี่แสนสี่พันหกพันแปดพันราคาหนึ่งหมื่นราคาไปแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่แสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่พันราคาไปแล้วค่ะสี่สี่หกออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะแปดพันราคาไปแล้วค่ะสี่หนึ่งแปดสองศูนย์ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้
ยัน
bid ต่อได้เลยค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นสองพันสองสี่สองหกที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสองหมื่นพันที่ร้านหมดแล้วค่ะได้มากกว่าเฉลี่ยค่ะสี่แสนสองหมื่นสองแปดออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสี่สองแปดราคาไปแล้วสู้ต่อยกใหม่เลยค่ะสี่สองแปดสามศูนย์สองราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นสองพันนะสี่แสนสามหมื่นสองพันราคาสามสี่ราคาไปแล้วค่ะสี่แสนสามหมื่นสี่พันหกพันราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้เลยค่ะสี่แสนสามหมื่นหกพันนะสี่สามแปดราคาไปแล้วค่ะสี่แสนแปดสี่ศูนย์สี่สองสี่พันราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะสี่แสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์ได้มากกว่าเฉลี่ยหกพันแปดพันห้าสิบราคาไปแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนห้าหมื่นสองพันสี่พันหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะสี่ห้าแปดที่อันนะหกศูนย์ออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสองพันราคาไปแล้วค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันออนไลน์แล้วค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันสู้ต่อยกเลยค่ะสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่แสนหกหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่หกสี่ราคาไปแล้วค่ะหกพันแปดพันราคาไปแล้วค่ะสี่หกแปดที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสี่หกแปดที่หัวหน้าสี่หกแปดที่มูลราคาสู้ต่อยกเลยค่ะสี่หกแปดที่มูลอะไรสู้ต่อไปกันศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสี่แสนเจ็ดบาทที่บาทราคาจุบาทจุบาทนับหนึ่งจุบาทนับสองเจ็ดสองออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่าศูนย์ราคาสี่แสนหนึ่งสิบบาทราคาไปแล้วค่ะสี่แสนเจ็ดหมื่นสี่พันอะไรราคา
ยัน ยัน นับหนึ่ง ยันยัน ยัน นับหนึ่ง
สี่เจ็ดหกที่หมดนะจุบันจุบันนับหนึ่งจุบันนับสองสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันบาทที่ลำประมูลด้านในนะสี่แสนเจ็ดหมื่นหกพันบาท นับ แปดพันราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อยังค่ะแปดศูนย์ที่ร้านราคาเป็นแล้วค่ะสี่แสนแปดบาทด้านนอกนะสี่แสนแปดบาทสบันนับหนึ่งสบันนับสองสี่แสนแปดบาทด้านนอกนะสี่แปดสองด้านในราคาเป็นแล้วค่ะได้มากกว่าราคาสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับหนึ่งสี่แสนแปดหมื่นสองพันนับสองสี่แสนแปดหมื่นสองพันด้านในนะสี่แสนแปดหมื่นสองพันบาทนับ
เท่าไหร่ ยัน นับหนึ่ง ยัน หนึ่ง
สามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าหน้าร้านป้ายหมายเลข เจ็ดหนึ่งหนึ่งหก เจ็ดหนึ่งหนึ่งหก ได้ไป สี่แสนแปดหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณลูกค้าลานประมูลค่ะ